These ends. I'm that brother who you, I'm that brother who you, trying to kill my crew, trying to kill my team.
ผม อ่อนแอก็แพ้ไปอ่
ฟิตจีวันนี่มันยิงเห็นมันเยอะเลย
อนแอก็แพ้ไปอ่อนแอได้หนู
จะไปเฟรลี่พี่เฟรลี่
เป็นลี่เหรอเป็นลี่เหรอ
เราไม่ยิง
หนึ่งหลอกเพื่อนหนึ่งหลอกเพื่อนกูหนึ่งหลอกเพื่อนกูทำไมหลอกเพื่อนกูทำไม
ซอมบี้อ่ะ
ฮะ
มาเลยติดแล้วยัดแม่พ่อมึงเป็นนักบาเลตไอ้สัตว์
วายสไนเปอร์กาโรครับ
โดนกูยิง
ไก่จ๋าได้ยินไหมว่าเสียงใคร มันคล้ายเสียงสปิตเตอร์
ไอ้เหี้ย
แกก็ตาย ไก่จ๋าได้ยินไหมว่าเสียงใคร อ้าว
เลือดกูเหลือสี่เหี้ย มันขมเหี้ย ยิงกูไปสองตัวสิเหี้ยมันไม่ยิงมาก ไอ้เอกบ้าเนี่ยไอ้เอกบ้ายังยิงเลย
ไก่จ๋าได้ยินว่าเสียงใคร มันคล้ายเสียงสปิต
เสียงคนร้องไห้
โอ้โหไม่ให้ผมหรอครับ
ไหนวะไหนพี่เบียร์ นี่ผมเจอ ไอ้สัตว์ไอ้พี่บีชวนก่อน ตายไหมวะ ไม่ตายได้ไปซ้ำ
ตามกูเหรอ
สัตว์ไอ้เบียร์เอ็กซ์เกือบ
นี่5 คิวติดครับผมจังหวะนี้โอ้โห ยิงไป5 เม็ดโดนยิงไป10 กว่าเม็ดโดนไป5 ตัวไอ้เย็ดเป็ด
เอาไอ้ตา เขาตาอยู่ในเซิร์ฟนี่พี่ ไม่ฟังผม
ล่ะ อ้าว อันแน่ไม่แดกกูหรอกนี่ไงไม่แดกกูหรอกกูบอกเลยนี่ไง นี่
ไม่ตายสัตว์
นี่โอ้
ไอ้